จังหวะที่ธรรมวิจยะลงไป จังหวะนั้นจะเกิดญาณขึ้นมา พอเกิดญาณขึ้นมาเกิดความเข้าใจถอนกิเลสไหมคะ นั่นแหละค่ะ การปฏิบัติในลักษณะของเจริญโพชฌงค์7จึงมีระบบของการถอนกิเลสทุกๆครั้งที่ใช้ธรรมวิจยะถูกต้องไหมคะ นั่นแหละค่ะ พอไปถึงที่สิ้นสุดเป็นไงคะ ได้วิมุตติเลย ต่างกับระบบของปุถุชนไหมคะ ระบบของปุถุชนไม่ได้มีการธรรมวิจยะ และไม่ได้ใช้สัจจสัญญาของพระพุทธเจ้าเพ่งเห็นกาย คือมีแค่ระบบเห็นกายแล้วก็เห็นไปอย่างเงี้ยตลอด นึกออกไหมคะ เห็นอย่างเงี้ยไปตลอด แล้วญาณก็ปรากฏเรื่อยๆ ปิตินามอะไรปรากฏขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ได้พิจารณา นะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำว่าสติคือลักษณะอย่างไร ไม่ได้รู้อย่างนี้ทั้งหมด ในจังหวะนั้นเขาเลยเตลิดออกนอกทางทำวิมุตติให้ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้ถอนกิเลสทุกๆขณะ เข้าใจไหมคะ แต่ระบบของพระเจ้าเป็นไงคะ พออบรมจิตปุ๊บถอนไหมคะ ถอนอบรมใหม่ถอนไหม ถอน เกิดความรู้ เกิดความเข้าใจ เกิดวิชาขึ้นถูกไหมคะ นี่แหละค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าถึงได้ตรัสว่าโพชฌงค์7เนี่ย เมื่อเจริญแล้วทำให้วิชาเกิดขึ้น เมื่อวิชาเกิดขึ้น วิมุตติจึงจะเกิดขึ้น เห็นไหมคะ งั้น จังหวะตรงนี้แหละค่ะ ถ้าสอนอายตนะเพียงอย่างเดียวว่าสภาพธรรมที่เห็นเป็นสภาพธรรมที่เป็นจริงที่ปรากฏในขณะนั้น แล้วก็ดับไป สภาพธรรมที่ปรากฏทางหูก็เป็นจริงในขณะนั้นแล้วดับไป ถ้าเราเรียนเราศึกษาเรารู้เราจะเข้าใจว่าทุกๆครั้งที่มันเกิดมันดับไปนั่นคือไม่ใช่เราควบคุมไม่ได้ ถ้าสอนแบบนี้เพียงอย่างเดียว พูดแบบนี้ยังไงไหมคะ เมื่อกี้อาจารย์พูดพวกท่านอ๋อถูกต้องใช่ไหมคะ ถูกต้องเป็นคำพูดที่ถูกท่านเข้าใจใช่ไหมคะ แต่เวลานำไปปฏิบัติท่านจะปฏิบัติยังไง เข้าใจตอนฟังอ่ะ แต่เวลานำไปปฏิบัติปฏิบัติยังไง แล้วถ้าถามหนึ่ง เวลานำไปปฏิบัติจะปฏิบัติยังไง แต่ถ้าบอกว่าถ้าปฏิบัติแล้วเป็นตัวเป็นตน คำพูดว่าปฏิบัติไม่มี ไม่ถูกต้อง ยังเป็นตัวตนเป็นอัตตา ทั้งๆที่พระพุทธเจ้าตรัสสภาพธรรมที่ไม่ใช่ตัวตนเป็นของว่างเปล่า ไม่ควรใช้คำว่าปฏิบัติ และอาจารย์ถามว่าโอปนยิโก พระพุทธเจ้าตรัสด้วยประสงค์อะไร ก็คือน้อมเข้ามาใส่ตนด้วยประสงค์ปฏิบัติใช่ไหมคะ 2 ก่อนที่จะเห็นว่าสภาพธรรมนั้นมันดับไปในขณะนั้นอย่างรวดเร็ว ในสภาวะนั้น พระองค์ตรัสโพชฌงค์7ให้เกิดขึ้นแล้ว โพชฌงค์7เกิดขึ้นตรงไหน ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นจังหวะที่โพชฌงค์7เกิดขึ้นในระหว่างนั้น เป็นจังหวะที่ขั้นตอนตามลำดับ เวลาปฏิบัติครั้งแรกกิเลสยังไม่หมดก็ต้องมีอัตตาเป็นปกติถูกต้องไหมคะ เมื่อมีอัตตาการถอนการพิจารณาก็ถอนกิเลสไปทีละขณะทีละขณะเป็นไงคะ กิเลสลดลงไหมคะ ลดลงวิชาเกิดขึ้นไหม วิชาเกิดขึ้นเมื่อวิชาเกิดขึ้นแล้วเป็นไงคะ พอทำทุกอย่างปรากฏขึ้นมา ก็เข้าวิมุตติได้ถูกไหมคะ เนี่ยการสอนคำพูดของพระพุทธเจ้าต้องเป็นไปตามลำดับอย่างนี้